รายการสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งเป็นรายการทั่วไปที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
มืออ่อนเยาว์เจ้าทากทางเท้าบอบบางต้องเดินทางไกลบ่าน้อยๆแบกหนักเกินวัยน้ำใสใสไหลจากดวงตา ในดวงใจอันปวดร้าวมีดวงดาวทรนงเหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงามเจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคองอยู่เคียงข้างเธอ
สวัสดีค่ะ การสูญเสียพ่อทำให้ครอบครัวขาดที่พึ่ง เพื่อแบ่งเบาภาระของแม่ คนเก่งหัวใจแกร่งคนแรกในวันนี้จึงสู้ด้วยตัวเอง โอกาสและการคว้าโอกาสเป็นหนทางหนึ่งที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายค่ะ คนเก่งหัวใจแกร่งอีกคน เธอคว้าโอกาสที่หยิบยื่นมาให้ และวันนี้เมื่อตัวเองไปถึงเป้าหมาย ก็กลายเป็นผู้ที่หยิบยื่นโอกาสให้กับคนอื่นต่อไป สัจธรรมคือการไม่อาจเปลี่ยนแปลงอดีต อนาคตจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เขาวาดฝันและต้องสู้ด้วยตัวเอง หลังจากพ่อเสียชีวิต ครอบครัวที่เคยอยู่พร้อมหน้าจำต้องแยกจาก เพื่อเหน่งจะได้มีโอกาสเรียนต่อ
พ่อเสียตั้งแต่หนึ่งอยู่ประมาณป.5 ครอบครัวขาดความอบอุ่นไปมั่งแล้วก็การเงินก็ขัดข้อง ค่ารถส่งเดือนละ 1,500 ก็ บางทีบางเดือนก็ไม่มีเพื่อนเลยชวนให้มาอยู่ด้วยกัน ค่าใช้จ่ายมันก็ลดน้อยลงกว่าที่ต้องมารถรับส่ง ค่าบ้านค่าไฟค่าน้ำเดือนนึงก็ประมาณ 1,000
อยู่ไกลบ้านแต่อุ่นใจ เพราะที่นี่มีเพื่อนคอยหยิบยื่นความช่วยเหลือ
ทางด้านการเงินก็มีพร้อมกว่าแล้วก็เหลือ ทางด้านครอบครัวผมก็พ่อแม่อะไรก็ครบ เขาไม่มีก็ช่วยเหลือกันแล้วกันเรื่องกับข้าวผมก็ช่วยเหลือได้รถไปโรงเรียนอะไรก็ไปกับผม
เหน่งพยายามตอบแทนในสิ่งที่ตัวเองพอจะทำได้
ว่าเสร็จแล้ว คันนี้เสร็จยัง
ช่วงวันหยุดแบ็คจะกลับบ้าน แต่เหน่งไม่สามารถกลับบ้านได้ทุกครั้ง
ไม่กลับเหรอ กลับบ้านเหรอ
เออขับรถดี
ถ้าไม่กลับก็ดูบ้านด้วย
เออ ในบางครั้งที่เรายืมรถแบ็กกลับบ้านไปได้ประมาณชั่วโมงเพราะเอาไปนานไม่ได้เราเกรงใจเพื่อนแต่วันนี้แบ็กกลับบ้านเลยน่าจะไม่ได้กลับบ้านถ้าวันไหนมีตังค์เหลือก็ยังไงก็ให้แบ็กไปส่งที่คิวรถตู้แล้วก็ไปรถตู้ จะรอดูเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่แถวบ้านปกติถ้าเขาจะกลับบ้านเขาเอารถมาก็เขาจะมารับกลับบ้านไปส่ง วะ ไป ขอบคุณมากแจ็คขับรถดีมาก
หลายวันแล้วที่เหน่งไม่ได้กลับบ้าน
ก็ดีใจเพราะว่าอยากให้เขากลับทุกวันแหละแต่นี้รถลาก็ไม่ค่อยมีช่วงนี้จะไม่ให้กลับเพราะว่าตังค์มันจะไม่พอถ้ากลับมาต้องเสียค่าน้ำมันรถให้เพื่อนสงสารเพื่อนอีกแบบเกรงใจเขานะ ไม่ค่อยได้เจอพอเจอก็ดีใจ
แม่กับหลานสาวอยู่กันสองคนมาหลายปี ตั้งแต่สูญเสียพ่อไปอย่างกระทันหัน
รู้แล้ว บอกปากไม่เห็น
เขาไม่มาอยู่หลายวันแล้วหลังๆก็ข้าวเขากินไม่ได้พอตกเย็นเขาก็ไปล้ม ยืนปากประตูนะเขาก็นิ่งๆเขาก็หันหลังเขาก็ล้มไป
ข้าวปุ้นก็เป็นลูกของพี่สาวพี่สาวเสียไปตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้ว พี่สาวเป็นโรคไวรัสขึ้นสมอง ในบ้านเหลือแต่ผมที่มีความหวังเดียวอยู่ที่จะ ทำเลี้ยงหลานเลี้ยงแม่อะไรในอนาคตนะครับ
แม่กู้เงินและลงแรงสร้างบ้านหลังนี้กับพ่อ บ้านยังไม่สมบูรณ์ ส่วนหนี้สินขาดส่งมาหลายปี
60,000สร้างบ้านที่กู้เข้ามานะจะหลังถ้าว่าไม่มีเรายกมือไหว้ถ้าว่ามีเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวจะออกหน้าหนนให้เขาเห็น
แม่เป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัว แต่ไม่สามารถทำงานได้ทุกวัน
ทำไปมั่งหยุดไปมั่งอาทิตย์ก็ได้3 วันมั่ง4 วันมั่งมันไม่เต็มเหมือนกับเขาไม่ค่อยบายเรื่อยแบบว่างานหนักก็ทำไม่ค่อยไหวเมื่อก่อนทำปาล์มเนี่ยก่อสร้างก็ทำแต่หลังวันงานนี้เลยล่มก็พอทำได้หน่อย ไปแต่ตี 5 4 5เลิกมาก็4 โมงถ้าว่ามีโอก็2 ทุ่มมาถึงบ้าน3 ทุ่ม
สองแรงแม่ลูกพยายามช่วยกัน
ทำให้เรามีกำลังใจทำว่าแม่เลี้ยงเรามาส่งเสียให้เราเรียนแกลำบากนี้เราก็ต้องตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด พยายามช่วยแม่แบ่งเบากันค่าเทอมแบบทำงานให้เป็นอุปกรณ์การเรียนของหลานอะไรมั่ง
แม่มีปัญหาสุขภาพแต่โชคดีค่ะที่เหน่งเป็นเด็กแข็งแรง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่กลับบ้านเหน่งจะออกไปหางานทำทุกวันเพื่อที่จะได้มีรายได้เอาไว้ใช้จ่าย วันเสาร์อาทิตย์และช่วงปิดเทอมอาจเป็นวันหยุดสำหรับโรงเรียน แต่ไม่ใช่สำหรับการทำงาน เหน่งจะออกหางานทำให้มีรายได้ทุกวัน ตอนนี้ทำงานประจำอยู่ที่นี่
2,500 ตัดแล้ว 198ตัด
เห็นเด็กเขา
เหลือ
ทำงานตั้งใจเรียนขยัน ก็ เขาก็ให้ไปทำด้วย งานเหล็กทุกชนิดเหล็กดัดประตูม้วนประตูยืดมุ้งลวดพวกนี้รับทำทั้งนั้นทำครบวงจร
น้าน้อมรับเหมาทำงานหลายที่แต่หากไกลมากเหน่งจะไปทำงานไม่ได้
บางทีโรงเรียนมีกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยเราก็ไปไม่ได้นอกจากหยุดยาวอะไรแบบเนี้ยถึงจะไปได้ 175.5 ก็ทำกับทุกอย่างอย่างเช่นเชื่อมเหล็กยกเหล็ก เวลาขึ้นก็พอทำรากฐานเสร็จขึ้นก็มุงหลังคาอะไรแบบนี้
ประสบการณ์สอนให้เหน่งทำงานที่เสี่ยงได้
ถ้าเรื่องตกไม่เคยตกแต่มีแบบเรื่องมุงหลังคามันต้องใช้เครนยกแล้วมันหนักเขาขับไม่เก่งทีนี้มันเครนยกแล้วมันเบมาที่ผมแล้วไม่ตกแต่ว่าหมอบทันต้องดูแลตัวเองตลอดเวลาถ้าเราประมาทหรือว่าขาดสติเราก็ตกลงมาตายเลย
ก็ดูแลส่วนที่เสี่ยงมากก็ไม่ให้ขึ้นนะเหมือนอย่างเงี้ยก็ไม่เสี่ยงเท่าไหร่เห็นไหมล่ะ ก็ทำได้พอทำได้มีนั่งร้านมีอะไรขึ้นก็มี safety
ไม่ได้เป็นเพียงนายจ้างแต่น้าน้อมคือผู้ให้ความช่วยเหลือหากเหน่งขัดสน
ชอบถ้าเด็กเรียนตั้งใจเรียนหน้าที่ของตัวเองคือเรียนนะครับมีเวลาเรามาทำงานเรา ก็ถือว่าเด็กดี มุ่งมั่น เลยน่าส่งเสริม
รู้ความจำเป็นของครอบครัวจึงไม่เคยหยุดทำงานหากไม่ได้ไปกับน้าน้อมเหน่งจะมารับจ้างแบกปาล์ม งานนี้เรียนรู้จากการตามแม่มาเล่นในสวนตั้งแต่ยังเล็ก
ตอนเด็กๆก็ยังจำได้ว่าแม่ก็เคยตัดปาล์มทำงานหนักตอนนั้นผมก็ไปด้วยไปช่วยเขาเก็บบ้าง
ปาล์มน้ำมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างหนึ่งของเกษตรกรโดยเฉพาะทางภาคใต้ในจังหวัดชุมพรชาวสวนนิยมปลูกกันมากและเป็นช่องทางหารายได้ให้กับเหน่ง มีงานให้ทำทุกวันที่ว่าง 1 สวนใช้เวลาเก็บประมาณ 2 วัน คนงานทุกคนได้ค่าแรงเท่ากัน
สวนปาล์มใกล้ๆก็อยู่ประมาณ8 โมงถึง5 โมงถ้าปาล์มเยอะก็เสร็จช้าถ้าปาล์มน้อยก็เสร็จไว ก็อยู่ที่คนเหมือนได้เป็นตันสมมุติได้ตันหนึ่งคนงานมีทั้งหมด6 คนก็เอา6มาหาร300ได้เท่านั้น
ปาล์มที่สมบูรณ์ 1 ทลายมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 30 กิโลกรัม การยกจำเป็นต้องใช้แรงมาก และต้องอาศัยเทคนิคในการทำงาน
แทงปาล์มลงไปก็จะแทงประมาณท้ายตรงนี้ให้เหล็กมันจะเฉียงแบบนี้เพื่อจะช่วยในการยกแล้วก็เสร็จแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ผ่ามา แนบกับเขา แล้วก็บิดขึ้น บ่า ความถึงความยากมัน ไม่ยากเท่าไหร่นะแต่อยู่ที่ความที่เราอดทน
ปั๊มทลายไม่ใหญ่ก็แบกได้เขาทำเก่งเขาขยันทุกวันพอตอนเย็นก็ได้ตังค์จ่ายอย่าให้เขาเท่าคนใหญ่ไงสงสารเขา บางทีก็ให้พิเศษเขามั่งอะไรมั่ง
ทำงานทุกวันในช่วงปิดเทอมใหญ่ได้เงินมา 3,000 บาท เก็บไว้ใช้ช่วงเปิดเทอมและแบ่งให้แม่ แต่ค่าใช้จ่ายหลายอย่างทำให้เงิน 3,000 บาทหมดในเวลาไม่นาน
ค่าเทอมก็เหมือนบางเทอมก็ 2,000 กว่าบาทก็บางทีก็จะไม่เหลืออะไรแล้วเรื่องการกินอยู่เราก็ไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากเพราะถ้ามีเราก็กินไม่มีเราก็ไม่กินแต่เราก็ดิ้นรนเรื่องการเรียนเพื่ออนาคตเพื่อความฝันของเรา
ก็ดีใจว่าน้ำตาไหลเลยว่าวันนั้น
ตอนมีพ่อเหน่งไม่เคยต้องทำงานหนัก
ก็ทุกวันนี้ก็ต่างคือว่าต้องเรียนระดับสูงค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็ต้องทำงานเลี้ยงตนเองด้วย
การกำพร้าพ่ออาจทำให้เหน่งลำบากมากขึ้น แต่เป็นบทเรียนชีวิต
เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไงชีวิตเราถ้าเราพึ่งแต่พ่อหรือแม่หรือว่าคนอื่นเราถ้าสมมติคนอื่นเขาไม่อยู่กับเราแล้วเราจะอยู่กับใครเราก็ต้องพึ่งตนเองให้มากที่สุดทำให้เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทำให้เรารู้ว่า เราต้องพึ่งตนเองให้ได้
เหน่งดิ้นรนสุดกำลังเพื่ออนาคต แม้บางครั้งความขัดสนแทบจะทำให้หมดหวัง ความจนเคยทำให้เหน่งคิดจะดับฝันของตัวเองทั้งที่มีผลการเรียนดี
ตอนม.5 นี่แหละที่คิดว่าแม่ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมเราก็ไม่ค่อยได้ทำงานเต็มที่คิดท้อบอกกับแม่ว่าไม่เรียนแล้วพอแม่พูดอีกทีว่าถ้าอยากเรียนก็เรียนเดี๋ยวแม่จะหามาให้อะไรแบบเนี้ยผมก็เลยเรียนต่อ
การสนับสนุนจากแม่ยิ่งทำให้มีกำลังใจ
เราก็สงสารแม่ในเมื่อแม่ตั้งใจให้เราเรียนเราก็จะเรียนให้ดีที่สุดคิดว่าถึงเราไม่มีเดี๋ยวเราก็ทำเอาการทำงานทุกอย่างมันก็เหนื่อยแล้วนะคิดดูว่าถ้าเราไม่ทำเราจะเอาไหนเราคนจนก็ต้องเรียนต้องสู้เพราะความรู้ไม่มีใครเอาของเราไปได้
เท่าที่ครูคุยกับเขาเขาบอกว่า แรงบันดาลใจที่ทำให้เขามุ่งมั่นในการเรียนก็คือเขาอยากผลักดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จในอนาคตถ้าเขามุมานะที่จะดำเนินชีวิตตั้งใจเรียนครูเชื่อว่าเขาจะต้องมีงานที่ดีเพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เลี้ยงตัวเขาได้
เหน่งให้โอกาสชีวิตได้เติมเต็มความสุขเพื่อทุกวันจะได้มีพลังสู้ไปบนทางเดินชีวิตที่ขรุขระ เหน่งพยายามดูแลฝันของตัวเองเพื่ออนาคตและเพื่อแม่จะได้มีความสุขกว่าที่เป็น
เหน็ดเหนื่อยเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ตั้งใจทำทุกวันนี้ก็เพื่ออนาคตข้างหน้าให้เราได้อยู่สบายได้เลี้ยงครอบครัวเป้าหมายที่ผมคิดทำได้หรือไม่ได้ผมก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุด
วันนี้พวกเรามาร่วมแสดงความยินดีกับนายณัฐพงษ์ด้วงจำยามนี่เป็นตัวอย่างให้กับพวกเรา
โครงการสานรักโดย AIS เป็นกำลังใจให้กับเหน่งด้วยการมอบทุนการศึกษาจนกระทั่งเรียนจบในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าพร้อมกันนี้ได้มอบทุนช่วยเหลือให้กับครอบครัวอีก
ได้ต่อสู้ชีวิต
10,000 บาท และในโอกาสนี้โครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนของเหน่งด้วย จุดหมายแม้จะอยู่ใกล้แต่อาจจะหลุดลอยถ้าหากว่าเราขาดความตั้งใจในขณะเดียวกันแม้ปลายทางความฝันจะอยู่ไกลแค่ไหนแต่เราจะไปถึงถ้ามีความเพียรพยายามและไม่ยอมแพ้ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเหน่งด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการช่วยเหลือน้องเหน่งเพิ่มเติมทำได้ค่ะโดยบริจาคไปที่บัญชีณัฐพงษ์ด้วงจำยามธนาคารกรุงไทยสาขาโอเชียนช้อปปิ้งมอลล์ชุมพรหมายเลขบัญชีนะคะ 979-0-15744-4 อีกครั้งนะคะ บัญชีณัฐพงษ์ด้วงจำยาม ธนาคารกรุงไทย สาขาโอเชียนช้อปปิ้งมอลล์ชุมพร หมายเลขบัญชี 979-0-15744-4 หนทางหนึ่งที่ทำให้เรารู้จักเด็กๆ คนเก่งหัวใจแกร่งก็คือการติดต่อประสานงานกับคุณครูตามโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศค่ะ และสิ่งที่น่าชื่นใจก็คือสำหรับน้องเหน่งซึ่งเป็นคนเก่งหัวใจแกร่งของตอนนี้นะคะ เรารู้จักเขาผ่านคุณครู ซึ่งในอดีตก็เคยเป็นคนเก่งหัวใจแกร่งของโครงการสานรักตั้งแต่ปี 2549 ค่ะ เมื่อ 8 ปีก่อนเรารู้จักกับจันจิราบัวจันทร์หรือบิง คนเก่งหัวใจแกร่งจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในขณะที่กำลังเรียนอยู่เพียงชั้นม.6 วันนี้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปมาก นอกจากครอบครัวที่อบอุ่น บิงไม่มีต้นทุนชีวิตใดมาสนับสนุนให้สามารถทำตามความฝันด้านการเรียนได้ แต่ความขัดสนต้องแพ้ให้กับหัวใจที่มีความเพียร แม้โรคเกี่ยวกับประสาทหัวใจจะทำให้บิงทำงานหนักไม่ได้ แต่บิงพยายามช่วยแม่ทำงานเพื่อหาเงิน และแบ่งเวลาไปช่วยครูทำความสะอาดโรงเรียนกวดวิชา ครูตอบแทนด้วยการช่วยเหลือยามขัดสน บิงสำเร็จการศึกษาในปี 2555 ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะครุศาสตร์ สาขามัธยมศึกษา มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บิงบอกว่าเธอมีต้นทุนชีวิตต่ำ การจะเดินทางสู่เป้าหมายนั้น เธอได้รับโอกาสจากหลาย ๆ ทางค่ะ และมาถึงวันนี้เธอจึงอยากเป็นผู้ให้โอกาสนั้นบ้าง บิงตั้งใจเดินตามฝันจนได้บรรจุเป็นข้าราชการเต็มตัวในฐานะครูแนะแนว
ทำมาได้ปีกว่าแล้วค่ะเกือบจะ2 ปีแล้วค่ะบรรจุเรียบร้อยเป็นข้าราชการแล้วค่ะรับผิดชอบงานก็หลักๆก็จะสอนวิชาแนะแนวของม.2 ม.4 แล้วก็งานอื่นๆเสียดายที่เตรียมอุดม ตอนนี้มีน้องได้ รู้สึกผูกพันกับครูชีวิตคือบิงจะแบบมีคุณครูช่วยเหลือเยอะมากเราก็อยากจะตอบแทนได้เป็นคนที่ให้กลับไปกับนักเรียนบ้างสิ่งที่บิงช่วยเหลือนักเรียนอยู่ตอนนี้ก็คือว่านักเรียนคนไหนที่ลำบากหรือว่าคนไหนต้องการทุนการศึกษาก็จะจัดสรรให้ถ้านักเรียนมาขอคำปรึกษาหรือว่ามาขอความช่วยเหลือเนี่ยก็จะช่วยเขาเต็มที่
กระตือรือร้นทำงานดีค่ะแววตาก็แบบวิ่งเข้าหางานนะไม่หลบงานคุณสมบัติของเขาเนี่ยผ่านความเป็นเด็กที่ได้ทุนได้อะไรมาอย่างนี้จะเข้าใจเด็ก
ทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกรักครูบิงแล้วก็มีความ กระตือรือร้นในการเรียนกับครูบิง
ตอนนั้นก็คือต้นทุนเราน้อยก็พยายามที่จะหาต้นทุนให้กับตัวเองแล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีที่ได้เข้าโครงการสานรักถ้าเราหยุดตั้งแต่ตอนนั้นอนาคตที่บ้านก็คงจะลำบากกว่านี้แต่ตอนนี้บิงก็ใช้สิทธิข้าราชการซื้อบ้านให้พ่อกับแม่อาการที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับหัวใจก็หายไปเลยได้มาอยู่ในสังคมที่ดีมีเพื่อนที่ดีแล้วก็สุขภาพจิตดีอยากให้ทุกคนไม่ยอมแพ้และไม่หยุดอยู่กับที่เพราะการอยู่กับที่เท่ากับเราถอยหลังคือมันไม่มีทางจะดีขึ้นมาแน่นอนแต่ถ้าเราพยายามเส้นชัยมันก็จะมาถึงในไม่ช้าค่ะ
บิงรู้สึกขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ให้กำลังใจและให้โอกาสกับเธอค่ะ แต่เธอบอกว่าที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้และไม่ยอมหยุดอยู่กับที่สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการของเราย้อนหลัง เปิดไปที่ www.sanrak.net ค่ะ ถ้าหากว่าต้องการติดต่อกับเราเปิดไปที่ Facebook นะคะ ค้นหาคำว่าสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ